สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นของประชาชนกับผมอนุรักษ์พุ่มพวงนะครับคุณผู้ชมครับเทปนี้เราเดินทางมาที่เคหะนะครับชุมชนชุมชนเคหะรามคำแหงครับคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกับพี่น้องในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ เอาละครับป๋าครับ จากเทปที่แล้วที่ป๋าพาผมไปตลาดคราวที่แล้วนะอีกนะครับ
ครับ
วันนี้พามาชุมชน
ชุมชน
เคหะรามคำแหง
เคหารามคำแหง
เป็นยังไงในชุมชนนี้ประชากรเยอะไหมครับป๋าครับ
พันแปดร้อยหลังเฉพาะบ้านแฟดอีกสิบแฟด
อ่า โอ้โห เยอะ
เยอะ
คนเยอะ
คนเป็นหมื่นนะ
ในพื้นที่นี้
อ่า
โอ้โหเป็นหมื่นเป็นเป็นแสนอ่ะผมว่าหลายหมื่นอ่ะในพื้นที่และปัญหารวมๆที่ป๋าได้สัมผัสในเคหะแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับป๋าครับเรื่องของปากท้อง
หลายหมื่น ปากท้องก็
ในพื้นที่รวมๆในพื้นที่นี้นะ
ครับ พื้นที่นี้ ก็ ไปทำมาหากินกันดีฮะ
อ่า
แล้วก็เย็นๆก็กลับอะไรเงี้ย
อืม
รถจะวิ่งเยอะแต่ชุมชนนี้
อ่า
มีคนรวยอยู่เยอะ
อ่ามี
คนจนก็เยอะ
คนจนก็เยอะ
อ่า
คนรวยก็แยะอ่าค้าๆกันไปแต่ที่มาวันนี้นี่รวยหมด
อ่า พากันไป <laughs> แม่ค้าแม่ขายทั้งนั้น
<laughs> อ่า
ตอนนี้
ครับ
ทุกคนเนี่ยต้องหากินช่วยปากท้อง
อย่างร้านที่เรามาถ่ายทำนี่ก็ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำคุณอุไร
อ่าในพื้นที่อยู่ในเคหะแห่งนี้
อยู่ในเคหะนี้คุณป้าอุไร
จากขายของให้ก็ได้เข้ามาปั๊บปุ๊บปากซอยเข้ามาเลยจากเคหะปุ๊บ
อ่าศาลพระพรหมปั๊บ
อ่าร้านตำ
อยู่ขวามือ
ร้านตำหนักอุดรตรงเข้ามาอย่างเดียวอยู่ขวามือ
อ่า
จ้า ตรงข้ามกับศาลพระพรหมแหมขายของให้ด้วยผมเดี๋ยวค่อยคิดตังค์ <laughs> อ่ะทีนี้คุยกันเรื่องของปัญหาปากท้องสักนิดหนึ่งนะครับเริ่มที่คุณพี่หน่อยเลย
ครับผม
นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับพี่ครับถือไมค์ครับ
ครับผม ชื่อนายเจี๊ยบครับขายขายอยู่ในซอยสิบเคหารามนี่นะครับขาย
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ขาย ช่วงนี้ก็รายได้ตกต่ำครับ
ขายอะไรครับพี่
ขายอาหารตามสั่งกับขายก๋วยเตี๋ยวครับ
อ่า ครับผม
แต่ก่อนเคยห้าโมงเย็นเลิกเดี๋ยวนี้ต้องเลิกสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ
ดึกขนาดนั้นเลยพี่
ครับผมเรื่องจริงครับนี่รถ
เราต้องเดินตะเวนขาย
ต้องตะเวนขาย
ต้องต้องต้องเข็นขาย
ถ้า
เล้งขาย
ผมผมขับรถพ่วงครับ
อ๋อรถพ่วง
ครับผม ตอนกลางวันขายอยู่ที่ร้าน
อ่า
พอห้าโมงเย็นเก็บร้านต้องออกไปขายกลางคืนอีก
อ้าวทำไมก็อยู่ร้านเดิมเดิมไม่ได้ครับ
ก็ ถ้าถ้าอยู่อย่างเดิมก็แย่ครับ
มันไม่พอ
มันไม่พอใช้ไม่พอกินไม่พอใช้ ต้องดิ้นครับ
เมื่อก่อนแล้วครับคุณพี่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเลยนะ
เมื่อก่อนนี้ห้าโมงเย็นก็เลิกแล้ว
สามปีที่แล้ว
ผิดกันครับ
อ่า
ผิดกันครับ เราเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อดไม่ทนไม่สู้ ผมถึงพูดตะกี้นี่ว่า
ไม่อดไม่ทน
ไม่สู้
ไม่สู้
อ่าฝนกลัวไม่ได้ ต้องสู้กับฝน
อ่า
ฝนตกก็ต้องสู้ถ้าบัว
อ่า ถือไม้ดีๆคุณพี่ครับอ่า
ครับผม ฝนตกก็ต้องสู้
ครับ ครับ
สู้ทุกอย่าง
แดดออกแดดออกก็ต้องสู้
ก็ต้องสู้ ดึกก็ต้องสู้ ง่วงก็ต้องสู้ เพื่อความอยู่รอดครับ
น่าจะครอบครัวอีกอ่า
ครอบครัว
เพื่อครอบครัวมันอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ลำบากมากครับต้องดิ้นรนต่อสู้อดทน
อ่า
ทุกอย่าง
จากจากเมื่อก่อนห้าโมงเย็นคุณผู้ชมจ๋าห้าโมงเย็นกลับบ้านได้แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวนี้สี่ทุ่มห้าทุ่ม
สี่ทุ่มห้าทุ่มนอนเที่ยงคืนตื่นหกโมงเช้า
โอ้ไปซื้อของ
ครับผม แล้วตั้งแต่นั้นก็ต้องสู้ตลอดถึงสี่ห้าทุ่มทุกคืนไป
เพราะมันนานๆมันจะโชคดีหมดเร็ว
ครับผม
วันไหนหมดเร็วถือเป็นโชคดี
โชคดี ถ้า
วันไหนถ้าสามทุ่มแล้วยังแบบ
วันไหน โอ
โอ้ยเครียดไหมพี่บางทีอะมองของมองมองมองแบบไม่ยังไม่หมด
้ มันต้องมันมัน
เพราะของมันเป็นของสดที่ลงทุนแล้วถูกไหมครับพี่อ่า
ของสดครับ ถ้าถ้าต้องขายให้หมด
อ่าไม่หมดไม่ได้
ครับผม ถ้าย้อนไปสมัยท่านนายกทักษิณท่านยิ่งลักษณ์
ยิ่งรัก
ผิดกันครับ
ครับ
ผิดต่างกันมากเลยครับผมว่าหัวหน้ารัฐบาลครั้งนี้นะเขาเคยกินแต่เงินเดือนเขาเคยมีแต่อุดมสมบูรณ์ด้วยเงินเดือนเขาไม่เคยเดือดร้อนเขาไม่เคยต่อสู้เขาไม่ใช่นักธุรกิจ
อ่าต้องพูด
เหมือนท่านนายกทักษิณ
อ่า
ท่านนายกทักษิณท่านเป็นนักธุรกิจ ท่านถึงรู้ปีไหนขนาดเราเคยเห็นที่ผ่านมาแล้วเอาความจริงที่ผ่านมานะ
อ่า
อย่างครับพอลำไยตกต่ำปุ๊บท่านทักษิณบินประเทศจีน
ครับ อ่า
เพราะรู้ว่าประเทศจีนเขาบริโภคลำไยเพราะคนประเทศจีนเขาถือว่าลำไยลูกกลมๆเหมือนตามังกร
อ่า อ่า
อ่าแล้วแล้วพอบินทักษิณระดับ ผู้นำประเทศบินไปเรื่องอะไรครับกี่ตันครับ
ครับ
เขาสั่งซื้อมาแล้วครับ
อืม
อันนี้ผมเห็นแต่รัฐบาลนี้เรียกรีดภาษีจากประชาชนเท่านั้นเอาตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งผมก็เห็นด้วยในการจัดระเบียบร้านค้าจัดระเบียบฟุตบาทอะไรเนี่ยเห็นด้วยแต่อย่าลืมเรื่องปากท้องของประชาชนเอาแต่ระเบียบเอาแต่วินัยทางที่ตัวเองได้เป็นทหารมา
อืม
มีแต่ระเบียบมีแต่วินัยจัดแต่ระเบียบแต่วินัยไม่รู้ประชาชนจะเดือดร้อนแบบไหน
อืม
อืม
คือมองมองให้เห็นเรื่องเพราะมาถึงให้มันมันมาถึงพ่อค้าแม่ค้าบ้างไม่ใช่ไปแบบไล่เขาออกไปขายไม่ได้อ่ะ
เรื่อง ไล่เขาออกไปบาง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 
ทั้งที่เราไม่โดนแต่เราก็รู้สึกใช่ไหมอ่า
เขาเรียกว่าผมขอพูดหยาบๆนะครับเรียกว่า เตะหมูเข้าปากหมา
อ่า
หมายถึงว่าเขาเคยหากินฟุตบาทเขาเคยค้าขายตรงนี้ได้เนี่ย
อ่า
ไล่เขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องไปเช่าหน้าห้องคนรวยอยู่กัน
เออโอ้โหเออเรื่องนี้อีก
ใช่ไหม
อ่าเขาขายแล้วเนี่ยอาจจะค่าเช่ายี่สิบสามสิบบาทเผลอๆไม่เสียเลย
ใช่ อยู่ฟรีก็มี
ย้ายเข้าไป
ย้ายเข้าไป
ไปใครไปหาคนรวยนี่คนรวยรอเปิดหน้าร้านรออ่ามาเลยเช่ามา
ครับ ครับครับครับ เขาเรียกว่าเตะหมูเข้าปากหมา
อ่า
มันมันแบบว่าแบบว่าอะไร
เราเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้ คล้ายๆว่าคนหากินสุจริตทำมาค้าขายเนี่ยกลับไม่ส่งเสริม
ครับ
จะส่งเสริมให้คนเป็นโจรกันหรือไง
อ่า คนขายคนขายของสุจริตทำไมไม่ส่งเสริม
ผม ไม่ส่งเสริมไล่จับหมดได้ยัง
จัดระเบียบไม่ว่าเราไม่ได้ว่าว่าจัดระเบียบไม่ได้ไม่ได้ว่าอ่า
ไม่ได้ว่าแต่แต่เราอยากจะฉายภาพให้ท่านเห็นบ้างให้ท่านเห็นอกเห็นใจบ้าง
มองในมุม ท่านมองจากข้างบนลงมาข้างล่างอยากให้ท่านอยากให้ท่านมองในมุมข้างล่างขึ้นไปข้างบนบ้างอ่า
ครับ ใช่ใช่ ที่ที่ผมพูดตะกี้นะผมไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับอาจารย์อาจารย์ระเบียบแต่ว่าต้องควบคู่กับเรื่องปากท้องให้
เห็นด้วยอ่ะ
ต้องสอดส่องดูแลด้วย
จัดที่ให้เขาจัดคนมาซื้อให้ด้วยสิอ่า
ครับ การการค้าขายเนี่ยคนเราเนี่ยเคยอยู่ตรงนี้มีลูกค้าขาประจำอยู่ตรงนี้แล้วพอจัดให้คุณไปอยู่ที่อื่นเนี่ยถามว่าลูกค้าเขารู้ไหมไปอยู่ตรงไหน
อ่า ไม่รู้ครับ
ไม่รู้กว่าจะตั้งตัวได้ ถามว่าต้องกินต้องใช้
ทุนก็ต้องใช้อ่าอาจจะต้องไปกู้นอกระบบ
ใช่ ผมเสียดายโอกาสครับที่ท่านนายกทักษิณไม่ได้อยู่บริหารประเทศชาติ
ครับ อ่า
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยโชคดีแต่ก็โชคร้ายตามมานะครับเพราะว่า
มีโชคดี
มีโชคดีและมีโชคร้ายตอนที่เปลี่ยนนายกมานะฮะเพราะว่า
อ่า
โอกาสดีๆโอกาสคนดีมีฝีมือมีความสามารถสูงอย่างท่านทักษิณเนี่ย ไม่น่าจะหลุดไม้หลุดมือจากประชาชนคนไทย
งั้นผม งั้นผมถามคำนี้อ่ะแปลแปลว่าคนจนรู้สึกว่ามันตอนนั้นมันทำให้เราลืมตาอ้าปากได้จริงเหรอพี่หรือเปล่า
มันมัน
ค้าขายมันดี
ค้าขายอ๋อ
มันมันหากินคล่องค้าขายมันดีมัน
ต่อให้เหมือนไม่ได้ช่วยโดยตรงไม่ได้เอาเงินมาให้เราโดยตรงแต่เหมือนว่ามันค้าขายดี
ไม่ได้ตรง ครับผม
อันนั้นหัวใจหลักเลยนะ
ก็ ก็เหมือน
อ๋อ
คนมีตังค์ในกระเป๋ามันก็จับได้
อ่า
เหมือนเหมือนกับที่ท่านเคยพูดไว้ท่านนายกทักษิณน่ะการที่ว่าจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยไม่ใช่เราเอาเงินมาให้ประชาชนเราซื้อแหซื้อใส่ซื้อรอบมาให้ประชาชนดักปลากินนั่นคือความคิดของเขานโยบายของ
อืม ไม่ได้โยนเงินไปให้
ไม่ได้โยนเงินไปให้
โยนอาวุธโยนอุปกรณ์ทำกินไปให้อ่า
ครับ ครับ มันกินได้นานใช้ได้นาน
มันถึงมีเอส เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล กองทุนหมู่บ้านมันถึงเกิดขึ้นถูกไหมอ่าอ๋อ
ครับผม
แล้วแล้วเราเห็นภาพนั้น
คือ เราเห็นภาพมันทุกแล้วทุกอย่างมันมันเห็นภาพได้จริงเราไม่ใช่มาสรรเสริญเยินยอเขาด้วยว่าพูดเอาแต่ลมปากพูดเราเราสามารถเอาเรื่องจริงเอาเรื่องเก่าที่เขาทำมา
ชาวบ้านได้ภาพนั้นเห็นภาพนั้น มาพูดได้
มาพูดได้ คือแบบว่าเราเรากล้ายืนยันได้แล้วก็ฉายคำพูดไปให้เห็น
เพราะตอนนี้มันตรงข้ามกับตอนนั้นอย่างสิ้นเชิงถูกผมใช้คำนี้อ่ะ
ย้อนหลังได้ ครับ เขาพูดทุกวันเนี่ยเขาพูดอะไรพูดแบบถ้าเขาเป็นนายกมาจากการเลือกตั้งเขาจะถูกแห่ไปตั้งนานแล้ว
อ่า
อย่างสมมุติว่าอ้าวราคาข้าวตกก็ไปปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอ้อยข้าวโพดมาปลูกในนาได้ไงมันน้ำท่วมอ่ะ
อ่า
พูดไม่คิดน่ะ
อ่าใจเย็นอย่าใจเย็นเดี๋ยวไปกันหมด
อ่า อ่า
<laughs> ไปกันหมดนะจ๊ะ
พูดไม่คิด
เออชื่อร้านก็บอกเขาไปแล้วด้วย
เออ ข้าวถูกก็ไปปลูกข้าวโพดเลยข้าวถูกไปปลูกข้าวโพด
เออ
ไม่รู้ว่าไอ้นาข้าวมันปลูกข้าวโพดได้ยังไงน้ำมันท่วม
จ้ะ อยู่ไหนนะซอยสิบเนาะ
อ่า
อ่าซอยสิบอ่า
ซอยสิบ อืม
อ่าตาคนเดินมาเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
ความคิดเห็นของคนอื่นว่า
อ่า อ่าจ้ะเอาพี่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 ก่อนพี่ก่อนอ่าถือก่อนอ่าคุยแนะนำตัวหน่อยชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะดิฉันชื่อปูค่ะ
อ่าเอามาใกล้ๆหน่อยจ้ะอ่า
ขายขนมหวานค่ะ
เป็นยังไงจ๊ะขายขนมหวานช่วงนี้เอาจริงๆขายเท่าไหร่จ้ะพี่
โอ้มัน มันเงียบมากเลยค่ะ หืม
ขายแพงไหมขนมหวานขายไง
ไม่แพงค่ะสิบสองบาทถุงละมีสองชิ้นอืมไม่ชิ้น
โอ้ไม่แพงโอ้ไม่แพง ก็ยังเงียบก็ยังเงียบอ่ะจ๊ะ
เงียบมากเลยค่ะ
เมื่อก่อนได้ขายไหมหรือไม่ได้ขาย
ขายค่ะ
ขายตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเหรอกี่ปีขายมากี่ปีจ๊ะ
โอ้
โอ้เลยอ่ะพี่บอกโอ้ขายมาหลายปีแล้ว
น่าจะสามสิบอะค่ะอายุลูก <laughs> จ้ะ
ขนมเนี่ยนะขายขนมหวานเนี่ยนะ
ค่ะแต่
เมื่อก่อนขายดีไหม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็บอกไป
แต่ตอนนี้ละห้าสิบห้า
ตอนนี้ ตอนนี้ ไม่น่าถึงดูหน้าน่าจะสามสิบกว่า สามปีที่แล้วเป็นยังไงคุณพี่
สามปีที่แล้วมันก็ยังดีกว่าปีนี้เยอะนะ
มันดีกว่าปีนี้เยอะเยอะคุณพี่หน้าคุณพี่แบบเยอะเลยนะเออ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเหมือนตลาดมีนบุรีเนี่ยตลาดใหญ่ก็ยังร้องกันโอดโอยเลยค่ะว่าคนที่ผ่อนรถผ่อนอะไรก็หลุดไปอ่ะคันสองคันไม่มี
อ่ะ อ่า มีแน่ๆมีคนขาดส่งแน่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะส่ง มันมันเงียบจนแบบ
มันน่าตกใจใช่ไหมพี่
ที่ น่าตกใจค่ะไม่รู้จะทำยังไงคือให้เราผ่านช่วงนี้ไปเมื่อไหร่จะมีเลือกตั้งเมื่อไหร่จะเราค้าขายกับต่างประเทศได้สะพัดอ่ะเหมือนยุคก่อนนั้นอ่ะอืม
โอ้โหฟังดิคุณผู้ชมเนี่ยแปลว่าถ้าระบบเศรษฐกิจของประเทศมันดี
ใช่
พวกเราก็พวกเราก็จะสามารถ
ใช่
แม่ค้าพ่อค้าเนี่ย
เราอยากเป็นประชาธิปไตยอ่ะอยากเลือกตั้งอยากมีต่างประเทศมาค้าขายกันเราอ่ะ
เพราะถ้าเศรษฐกิจมันหมุนน่ะฉันขายได้
อืม ใช่เมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อถ้าประเทศมันหมุนน่ะอย่างพวกเรามันอยู่สบายเพราะมันขายได้
อืม ขายได้คนนู้นไปคนนี้มาใช่
จับจ่ายใช้สอยคนมีเงิน
ถึงเราเป็นระดับล่างแต่เราก็ขายดีก็มีเงิน
เออ อ่า ก็โอเคอย่างนี้มันโอเคใช่ไหม
ก็มีเก็บใช่อืม
มีเก็บด้วย
มีเก็บแล้วก็มีกินอะไรหวานอะไร
เดี๋ยวนี้เป็นไงจ๊ะถอนหมดบัญชี
อย่าให้พูดเลย
ยายพูด
<laughs>
เออ
ได
มีไหมจ๊ะ
้ร้อยละยี่มีเหมือนกันค่ะมี
เพราะนี่พี่พูดจริงเหรอมีไหมอ้าวภาครัฐเขาออกมากระตุ้นแล้วนะว่าไม่จะมาปราบปรามเรื่อง
พูดจริง โอ้ยมันถึงเราเหรอ
เรื่องผู้จะให้ไปจะให้ไปกู้แบงค์ห้าหมื่น
ต้องมีหลักทรัพย์มีอะไรโอ้ยค้ำกันวุ่นวาย
ได้ไหมไม่ได้สักคน
ไม่ได้ไม่เคยเห็นได้เลยเขาแจกอะไรอ่ะสองพันสามพัน
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ถึง
เราไม่มีทุกเราไม่มีหลักทรัพย์ไม่มี statement มันก็กู้ไม่ได้
อืม statement ไม่สมบูรณ์หกเดือนอะไรเงี้ยนะ
อะไรแล้วเราเป็นแม่ค้าพ่อค้าจะไปหาจากไหน
การบริหารมันมันแย่นะมันไม่ทั่วถึงอ่ะเหมือนว่าถ้าเราค้าขายกับต่างประเทศนะเราจะไม่เป็นขนาดนี้อ่ะ
จะไม่หนักเศรษฐกิจมันจะไม่หนักขนาดนี้ใช่ไหมแต่เขาบอกว่ามันโตขึ้นนะเศรษฐกิจ
ใช่ โตขึ้น
เออ
มันเป็นข่าวหรือเปล่า
เออ
มันเป็นแค่ข่าวที่เขาบอก
เออ เออ แต่เขาบอกเขาบอกจริงเขา
เราเราระดับล่างเนี่ยเราอยู่ในระดับล่างเนี่ยเรารู้ไงว่า
อ๋อเออใช่เอาคุณลงมาดูสิใช่ไหมเนี่ยอ่า
คือว่า ดูการค้าขายโหสามทุ่มเงียบเป็น
อ่า
แบบเงียบมากอ่ะเมื่อก่อนนี้อยู่กันเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ
ที่เอาที่ แถวเนี้ยนะ
อ่า
มีคนซื้อ
มีคนตลอด ว่าคนขับรถเมล์ออกนะตีหนึ่งตีสอง
อ่าตีหนึ่งมีคนซื้อ
มีคนซื้อ
ตอนเนี้ยจ้ะสี่ทุ่มเป็นไง
มันเงียบมันเงียบมากไม่มีคนเดินแบบโอ้ยถอดใจแล้วหมดกำลังใจเก็บดีกว่าสามทุ่มสี่ทุ่มไม่มีแล้ว
<laughs> มี ท้อก็มีท้อมีไหมพี่
ท้อมีค่ะก็ต้องเริ่มใหม่
เพราะของมันลงทุนไปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะของก็แพงนะไม่ใช่ถูกนะ
เราก็ไม่ได้ขายแพงเลยนะ
ไม่ได้ขายแพงขายราคานี้มาเป็นสิบปียี่สิบปี
ไม่ขึ้นทั้งที่ต้นทุนขึ้นนะพี่ไม่ไม่พี่พี่ใช้คำว่าไม่กล้าขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นราคาขึ้น ใช่ขึ้นไม่ได้ ไม่กล้าขึ้นกลัวคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วก็ เราก็อยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะมัน
ก็ขึ้นก็ขึ้น สิบสามบาทนะขึ้นไปสิบสามบาท
ไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาก็ลำบากอยู่แล้วเศรษฐกิจมันมันมันแย่ๆอยู่แล้วอ่ะ คือโดยภาพรวมแล้วว่าคนที่กินเงินเดือนเขาสบายใช่ไหมคะ
อ่าเขามีเงินเดือนประจำ
แต่แต่การค้าขายนี่มันมันแย่มากๆมันไม่ดีเลยอ่ะ
อยากให้ภาครัฐลงมาช่วยจริงๆเลยนะอันนี้นะแล้วเรื่องช่วยเหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะคุณพี่จ๋าเรื่อง
ใช่อยากให้ อ่ะ
ต่อไปเลยจ้ะ
พี่
พูดยังไงอะ
แนะนำตัวหน่อยจ้ะอ่ะ
พูดเลย
พูดยังไงเราพูดเลยพูดไม่เป็นแน่
เดี๋ยว จับไมค์ดิจับไมค์สูงๆอ่าจับไมค์จ้ะแนะนำตัวก่อนจ้ะแนะนำตัว
ชื่อ ชื่อป้าอุไรจ้ะ
ไอ้เจอตัวแล้ว <laughs> จ้ะ
เออชื่อป้าอุไรร้านตำหนักอุดรจ้ะ
ขายอะไรจ๊ะ
ขาย ส้มตำน้ำตกแล้วก็อาหารตามสั่งจ้ะ
ขายดีไหมจ๊ะ
ไม่ดีเลย
เอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงๆไม่ดีเลย
คนเงียบเหรอคนน้อย
คนเงียบเงียบมาก
ดีไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมดูสิเนี่ยจัดรายการในร้านเนี่ยตอนนี้จัดรายการอยู่ยังยังไม่มีใคร
นี่ก็ดูแล้วกันอ่ะ อ่ะยังยังไม่มีใครมาซื้อเลย
ยังเนี่ยตอนนี้จัดเนี่ย
ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยนี่เห็นไหม
เออ ไม่ใช่ไม่ได้เห็นกล้องแล้วไม่เข้านะยังยังไม่มีเลยนะเออ
ยังไม่มีเลย
ฝนฟ้าเออฝนฟ้าเกี่ยวไหมคุณพี่
นี่เรื่องจริง ฝนฟ้ามันมันก็นิดหน่อยมันมันมันไม่ถึงกับ
ถ้าลูกค้าจะกินเขาก็กางร่มมาซื้อได้
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ปัญหา
มันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยฝนฟ้านี่ใช่เรื่องกินเรื่องใหญ่อยู่แล้วเออ
ต่อการกินส้มตำใช่ไหมอ่า อ่าแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้น
มันไม่ใช่
คุณป้าเปิดมานานนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้โหเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหเลยอ่ะ
ตั้งแต่เปิดเคหะนี่แหละ
เป็นเจ้าแรกเลยมั้งถนนเมนที่มาขายเนี่ยตั้งแต่ไอ้น้ำประปายังไม่มีเปิดฝาท่อเอาน้ำฝาเออน้ำในท่อมาถูบ้านน้ำสะอาดมาก
ตอนนั้นขายดีนะพี่เนาะ
อ๋อ
อืม
โหตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยเจ้าแรกๆเลย
ถนนร้านแรกเลยตรงเนี้ย
เอาย้อนกลับไปแค่สามปีพอเป็นยังไงอะสามสี่ปีที่แล้ว
ก็ดีกว่านี้นะ ดีดีดีกว่านี้
พอพอได้จ่ายนู่นค่าไฟค่าอะไรบ้างนะ
อืมแต่ตอนนี้โอ้โห
ของสดก็ต้องซื้อ
ใช่
เหลือก็ไม่ได้
ใช่ อยากให้ท่านนายกทักษิณกลับมา
เออ
พูดจริงๆเลยนะ
จากใจแล้วนะ
ถ้าท่านกลับมานะป้าจะไปรับจากใจเลยเนี่ย ป้าจะไปรับถึงสนามบินเลย
ป้าพูดออกทีวีเลยอย่างเงี้ย
พูดจริงๆอยากให้ท่านกลับจริงๆ
เออ แล้วไปรับจริงเปล่า
ไปรับจริงไปจริงๆเลยคุยกันกับพรรคพวกไว้
<laughs> อ่า
จะไปรับท่านเลยแล้วก็อยากให้ท่านมาบริหารบ้านเมือง
มันจะได้กลับไป
ท่านมาบริหารบ้านเมืองเศรษฐกิจดีเงินสะพัดกว่านี้เยอะ
เออทางที่ท่านไม่ได้เอาเงินมาให้เราเลยนะไม่ได้เกี่ยวเลยนะเออแต่การบริหารประเทศมันไปได้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ ท่าน ใช่ทุกอย่างเลยไม่ว่าระบบแท็กซี่แท็กซี่เขาก็ไม่ฝืดเคืองอย่างนี้ตอนนี้แท็กซี่เห็นไหมโอ้พูดแล้วขนลุกนะ
อ่า
ลูกก็ขับแท็กซี่
อ่า
จากเมื่อก่อนมีรถนะมีรถแท็กซี่เองนะ
ของตัวเองนะอ่า
ใช่แต่ก็ผ่อนอยู่ที่นี้ หารายได้มันไม่พอ
อ่า
โดนยึด
อ่าเพราะมันไม่
ต้องไปต้องไปเช่าแท็กซี่ขับเองตอนนี้ทุกวันเนี่ย
จากมีแท็กซี่เองเนี่ยนะ
จากมีเอง
ต้องไปเช่า
ใช่
อ่ะดูสิว่า
รถโดนยึดไปแล้ว
ดูสิว่ามันแย่ขนาดไหนอ่ะ
มันแย่ขนาดไหนถ้าคนไม่เจอกับตัวเองไม่รู้
เออคนอ่ะบางคนแบบเป็นข้าราชการไม่รู้หรอกว่าเขากินบางคนกินเงินเดือนใช้คำว่ากินเงินเดือนแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้หรอก พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยลำบากตอนเนี้ยอยู่ไม่จะอยู่มันเหมือนจะอยู่มันมีท้อบ้างไหมคุณป้า โอ้ขายของบางวัน เงียบอย่างเงี้ยท้อมั้งไหม
อยากบอกว่าไม่อยากเอามือไก่หน้าผากนะอยากเอาโทษนะ
ครับอยากเอาเท้าอยากเอาเท้าขึ้นมาไกล
เอออยากเอาเท้าเออ ใช่แต่มันไม่ถึง
อ่า
ถ้าถึงก็จะเอาขึ้นอยู่หรอก
มันติดพุงไง
เออมันติดพุง มันไม่ถึง
เออมันไม่ไหว
มันไม่ไหวจริงๆ
มองภาพรวมเห็นตากันมองมีพ่อค้าแม่ค้ามองตาปิดๆกันไหมจ๊ะ
ทุกวันนี้นะแทบจะแลกของกันกินกับพ่อค้าแม่ค้านี่จริงๆ
เฮ้ยฉันมีไก่ฉันมีไก่เธอมีหมูใช่ไหมมานี่ฉันไก่ย่าง
ใช่ อืมคุณมีหมูฉันมีไก่อ่ะฉันมีส้มตำคุณมีแกงเอามาแลกกัน
เออ เอามาแลกกัน
แทบจะเป็นอย่างนี้นี่พูดเรื่องจริงเลยนะ
จะกลับไปสู่ยุคจะกลับไปสู่ยุคนู่นนะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ใช่ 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 บอกมันแย่มันแย่จริงๆมันแย่มากเลยตอนนี้
มันไม่ไหว แล้วกลายเป็นว่าในในความเป็นจริงมันกลายเป็นพ่อค้าแม่ค้าเริ่มเข้าไปสู่เรื่องของกู้นอกระบบมันเริ่มมี
อืม ใช่
มันเริ่มมีนะคุณป้า
เมื่อก่อนโอ้โห
เมื่อก่อนไม่ต้องนอกระบบเลยนะพอพอหมุนได้พอจับจ่ายใช้สอยได้
ช่วง นี่ป้าก็เพิ่งจะ พ้นทุกข์จากการเป็นหนี้นอกระบบ เพราะว่า
เพิ่งเพิ่งไปเพิ่งเพิ่งหมด
เป็นหนี้นอกระบบโหวันมาไม่รู้กี่เจ้านั่งหน้าสลอนเลย
นั่งตรงนี้ฮะป้าอ่ะ
อ่ะพอ ป้าควักให้คนนึงอีกคนก็มองแล้วกูจะได้ไหมว่านี่คนนั้นได้แล้วกูจะได้ไหมอย่างเงี้ยคือ
ต่อแถวเก็บตังค์เลยนะป้า
ใช่ สี่ห้าคนต่อวันบางทีป้ายอมรับว่าป้าหมุนตาเหลือกตาปิ้นเลยนะ
โอ
วันหนึ่งวันหนึ่งจะนั่งคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้เขา
้ เพราะมาทุกวันนะครับป้า
บางทีต้องกู้ทางนี้
ไปจ่ายทางนี้
เหมือนเหมือนดินพอกหางหมูกู้ทางนี้เอาไปโปะทางนี้กู้ทางนี้ไปโปะทางนี้
มันอยู่ไม่ได้จริงๆคือคือเราหามันหาไม่ทันนะคุณผู้ชมครับ
อยู่ไม่ได้ ใช่
ซึ่งมันเป็นความทุกข์ของชาวบ้านนะ
ใช่เรื่องจริงเลย
ซึ่งถ้าเศรษฐกิจมันดีมันไม่เป็นแบบนี้แน่
มันไม่เป็นแบบนี้
เพราะถ้าฉันขายของได้ฉันมีเงินฉันปิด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 ไม่ต้องกู้ใคร
ใช่จริง
อยากให้มันเศรษฐกิจมันดีกว่านี้ถ้ามีเลือกตั้งน่าจะดีกว่านี้มั้ง
ๆอยากอืม โอ้โหป้าอยากให้มีเลือกตั้งมาก
โอ้โห ถ้ามีมันจะดีกว่านี้
ลูกป้าคนไหนอายุไม่ถึงป้าอายุถึงนี่ป้าจะเกณฑ์ไม่ให้พลาดเลยต้องเชื่อแม่นะต้องเลือกคนต้องเลือกคนนั้นคนนี้ใครไม่เชื่อแม่นะไม่ยอมต้องเชื่อแม่คนเดียว จริง ลูกกี่คนนะป้าบอกเลยเชื่อแม่นะคนนี้นะคนนี้ แล้วป้าไม่ต้องบอกนะว่าคนไหนอ่ารู้
เออจ้ะ ต้องเชื่อแม่นะ
ใช่ต้องเชื่อแม่
พอคำนี้พอ
อ่าลูกเขยก็เหมือนกันเลือกเบอร์อะไรต้องเชื่อแม่นะ
เออ
ป้าเอางี้เลยนะ
ชอบชอบจริงๆเป็นประชาธิปไตยในบ้านเออ
อืม ใช่ แล้วลูกก็ฟังลูกก็เชื่อเออ
เป็นประชาธิปไตยในบ้าน จ้ะแต่อยากให้มีเลือกตั้งก็เป็นประชาธิปไตย
แล้วเป็นแล้วเป็นผู้นำด้วยนะนำทางไปเลือกนำพาลูกตาม
พาขึ้นรถด้วยพาขึ้นรถ
นี่เลือกตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย นำนำทางเลย
แต่แต่ชอบประชาธิปไตยแต่เชื่อแม่
อืม
ผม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 ชอบ
ไม่ได้เรื่องนี้ต้องเชื่อแม่
เออผมชอบมากอ๋อเพราะฉันเป็นแม่
ใช่
อ่าไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยฉันเป็นแม่คนเอาคนละส่วนคุณผู้ชมครับคนละส่วนกันเพราะ
แต่ส่วนมากลูกๆเขาก็ไม่ค้านแม่อยู่แล้วเขาก็เห็นด้วย
อ่า อ๋อเขาก็คิดแบบเราแหละ
อืม ใช่
เขาเห็นแม่ลำบากเขารู้เออ
เขาเห็นแม่ลำบาก ผ่อนหนี้รายวันวันต้องไม่รู้กี่เจ้าเขาก็เข้าใจเขารู้
อ่า อ่านะโดยสุดท้ายตอนนี้ก็คือถ้าถ้ามีเลือกตั้งอะไรมันคงดีขึ้น
ดีขึ้นป้าอยากให้มีเลือกตั้ง
เศรษฐกิจเศรษฐกิจปากท้องมันก็จะดีขึ้นมันจะมันจะตามมันจะตามเศรษฐกิจไปเองเศรษฐกิจมันจะตามระบบ
ใช่
ประชาธิปไตยไปเอง
ใช่จ้ะถูกต้อง
จะอ่ะต่อไปเลยครับผม
นะ ป้า
สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อรัตนาอนันตกุลนะคะ
ครับผม จ้า
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ครับ
ขายขนมค่ะ
ขายขนมเหมือนกันเหรอครับอ่า
ขายขนมชิ้นละสิบบาท
อ่านี่สิบบาทนี่แย่งกันแล้วแล้วเนี่ย
มา มามามาก่อนลงทุน
เอา
ลงทุนประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยก็ขายได้พันสี่พันห้า
ครึ่งเกือบครึ่งต่อครึ่งต่อครึ่งอ่าครึ่งโอ้คุณคุณป้าพูดดี
เกือบครึ่ง เดี๋ยวนี้ ถ้าเจ็ดร้อย
ลงทุนเจ็ดร้อย
ก็ได้สักแปดร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
บางทีไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ เจ็ดร้อยกำไรพันสี่
พันสี่พันห้า
ตอนนี้เจ็ดร้อยกำไร
แปดร้อย
ขายได้แปด
ขายได้แปดร้อย
ทั้งทุนทั้งกำไร ทั้งทุนทั้งกำไรอยู่ในนั้น
ทั้งทุนทั้งกำไร
เอ้า
ลงทุนแปดร้อยขายได้เจ็ด
เกิดอะไรขึ้น
เออเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น
ร้อยกำไรบาน
ขนมน่ะแจกตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย
กำไรมาร้อยเดียว
แจกเหรอครับ
แจกค่ะมันเหลือ ขายไม่ได้
แจกเลย
แจกเดินแจกตั้งแต่ท้ายซอยยัน ปากซอยยันท้ายซอยยันถึงบ้านอ่ะ
ครับ
พอกลับไปบ้านไม่มีใครกินลูกก็บอกก็ก็หนูก็หนูบอกแล้วหนูไม่กินไม่กินแม่เอามาทำไมแม่ทำไมไม่แจกเขาที่ตลาด
เออ เออ
บ้านป้ายังได้รับแจกเลย
คุณดูสิ
เหลือเหลือร้อยเดียว
คุณดู คุณดูสิร้อยเดียวนี่เป็นค่าอาหารแมวยายเลี้ยงแมวสิบตัว
ครับเป็นค่าอาหารแมว
เป็นค่าอาหารแมว
ของเราไม่เหลือแล้วนะ
ดีที่ว่าอยู่กับลูกกินข้าวกับลูก
ครับ
ถ้าไม่อยู่กับลูกไม่อาศัยบ้านลูกแล้วจะทำยังไง ทีแรกว่าจะขายสักห้าหกปีนี่ครับปีนี้ปีที่แปดแล้ว
ที่ขาย
ยังไม่เคยได้เก็บสักบาทหนึ่งเลย ไม่เคยมีเงินเก็บเลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสามสี่ปีที่แล้วเนี่ย
ไม่เห็นเงินเก็บ
ขายยังมีกำไร
ครับ
มีกำไรก็มีเงินเก็บ
มันไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวจริงๆ
เศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ไหว
อืม ลูกถามอะไรแม่ขายตั้งแปดปีไม่มีเงินเก็บเลยมึงอย่าถามแบบนี้หยาบคายมากมึงพูดอย่างเงี้ยมึงหยาบคายมาก
<laughs> ผมผมชอบเต็มนี้ ถามแม่มีเงินเก็บถือว่าพูดไม่เพราะเออต้องถามแม่ว่าแม่มีเงินไหมอ่าแต่เอาเอาเงินให้แม่เออ
เออ
ก็มันอยู่ไม่ไหวนะพี่นะ
มันไม่อยู่ก็ต้องอยู่
ไม่ขายก็ไม่ขายก็ต้องขายใช่ไหมผมใช้คำนี้เพราะถ้าไม่ขายปุ๊บอ่ะเราจะเงินที่จะไปซื้ออาหารแมวมันไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายเองมันไม่มี
เพราะมันยังไม่ตาย อ่า ไม่ อ่า แมวสิบตัวกินวันละเท่าไหร่
โอ้โห
ใช่ไหม
เป็นแพ็คเป็นถุงอ่ะผมว่า
อ่า อันนี้
เลือกตั้งเอาไหมเอาเลือกตั้งไหมเลือกตั้ง
เลือกตั้งได้ อยากให้มีใจจะขาดนะเนี่ย
โอ้ใจใจจะขาด
ชีวิตชีวิตเนี้ยก็ขอได้เลือกตั้งอีกสักทีก็ยังดีก่อนที่จะไป
บั้นปลายชีวิตเนาะ
อีกสักทีก็ยังดีเลยครับคำนี้เลยครับคุณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ชอบจัง
ตอนนี้มันเจ็ดสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม
ครับโอ้ยอีกโอ้ยอีกอีกหลายทีครับอยู่ร้อยห้าสิบเนาะ
อย่างอย่างนี้ร้อยห้าสิบไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเลยนะ ได้อ่ะขอบพระคุณครับอ่ะข้างหลังบ้าง
อ่า
อ่ะเอาไหม อ่ะอยากสิ่งที่อยากให้ภาครัฐลงมาดูในช่วงนี้จริงๆจับตรงนี้ครับพี่ครับอ่า ครับผม
อยากให้ภาครัฐ
ที่อยากให้นะอ่าอยากให้ดูเรื่องไหน
ออกมาช่วย อยากให้มาดูเรื่อง การทำมาหากินของประชาชน มันเดือดร้อนเนี่ยจะช่วยแบบไหน
ครับ
ช่วยให้ถูกที่ช่วยให้ถูกทาง
อืม อ่า
ไม่ใช่ว่าเขาทำอย่างนี้แล้วไปช่วยอย่างอื่น มันดีแต่พูด อยากให้ท่าน
อ่าลงมาดูพวกเราจริงๆ
มาดูให้พวกเราเอ่อพ้นจากความเดือดร้อนหน่อยนะครับช่วยเรื่องทำมาหากินทำมาค้าขายให้มันคล่องเนื้อคล่องตัวขึ้นกว่านี้นะครับฝากไว้นะครับ
ครับ ครับผม อ่าขอบพระคุณครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือปัญหาปากท้องของพี่น้องชุมชนเคหะรามคำแหงวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเหลือเกินครับขอบพระคุณครับลาไปพร้อมกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพร้อมกันครับสวัสดีครับ